นัท เมียโชคโพสต์ทันทีหลังจบรายการโหนกระแส ล่าสุดนัท เมียโชคได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวครั้งแรกหลังไปออกรายการโหนกระแส พร้อมระบุข้อความว่าหลังจบรายการโหนกระแสเราสองคนได้กลับมาคิดทบทวน ถึงความผิดพลาดที่ทำลงไปและเสียใจจริงๆ โดยเฉพาะนัทที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เลย และไปฉีกหน้าพี่บอลและทำให้พี่บอลเสียใจ ทั้งๆที่พี่บอลก็ช่วยสนับสนุนกันมาตลอด ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ พวกเราจะเข้าไปขอโทษพี่ที่ผิดสคริปต์เรื่องราวคงไม่บานปลายแบบนี้ พวกเราจะเก็บเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบนี้เป็นคติสอนใจ และไม่ผิดพลาดแบบนี้อีก ส่วนงานคู่ที่รับไว้จะกลับไปเล่นให้ครบตามสัญญา ขอโทษพี่ดอนเจ้าภาพทุกท่าน แฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ